กำลังแสดงให้คาร์ลดูอยู่เหรอ วอเตอร์ เหลือเชื่อไปเลย ดูเหมือนจะมีบางอย่างเกิดขึ้น นายควรรีบไปนะ แกรี่กำลังช่วยเด็กๆทำบ่อบอล โอ้ไม่ ใช่แล้ว นายควรไปแก้ปัญหานี้ โอ้ไม่ นายพลิกตัวได้ไหมแกรี่ ซุปเปอร์ทรัค นายควรทำอะไรสักอย่าง ขอบคุณนะซุปเปอร์ทรัค ใช่แล้ว แล้วนายจะเก็บบอลพวกนั้นยังไง รถเก็บขยะเหรอ เป็นไอเดียที่ดีนะ ทำได้ดีมากซุปเปอร์ทรัค ไม่นะเด็กน้อย ปล่อยให้ซุปเปอร์ทรัคทำเถอะ ไม่ หนูน้อย เธออยู่ไหน โอ้เธอตกลงมาบนเรือชูชีพ โอ้โอ้นั่นมัน ไม่ต้องกลัวนะซุปเปอร์ทรัคจะพาเธอขึ้นมา ซุปเปอร์ทรัค นายทำให้มันกลัวดีมากซุปเปอร์ทรัคเด็กน้อยกระโดดขึ้นมา ใช่แล้วมาสร้างบ่อบอลกันเถอะ เยี่ยมเลยมันพร้อมที่จะกระโดดลงมาแล้ว ว้าวดูน่าสนุกจังเลย โดดเลยสิเซซิลเธอทำได้ ซุปเปอร์ทรัคอาจช่วยได้นะ มันโอเคนะเซซิลร่มชูชีพจะช่วยให้เธอลงมาอย่างปลอดภัย ว้าว ฉะฉลามมันมาอยู่ในนี้ได้ไง วอเตอร์ วอเตอร์นายไม่แก่เกินไปที่จะเล่นบ่อบอลเหรอ ว้าว สู้ต่อไปนะเด็กๆ สวัสดีเบบี้ร็อกกี้เธอกำลังลากอะไรอยู่โอ้เธอทำเพื่อวันพ่องั้นเหรอเป็นไอเดียที่ยอดมากเลยเบบี้ร็อกกี้เธอมีความคิดสร้างสรรค์มากๆ โอ้ไม่นะเบบี้ร็อกกี้เครื่องยนต์ของเธอกำลังมีปัญหาโอ้แย่แล้วเบบี้ร็อกกี้สูญเสียการควบคุมและบังคับไม่ได้เราต้องการความช่วยเหลือ สวัสดีค่ะเรามีเหตุฉุกเฉิน เบบี้ร็อกกี้กำลังทดสอบการบินพร้อมกับของขวัญที่จะให้คุณพ่อแต่เขาเสียการควบคุมและร่วงลงที่ไหนสักแห่งในเมืองเราต้องตามหาเขาดูว่าเขาเป็นอะไรไหมไหนช่วยเราได้ไหมคาร์
Nah. Ah, she. Uh-huh.
นั่นอะไรเหรอซุปเปอร์ทรัคนายคิดว่าเราจะตามหาเบบี้ร็อกกี้ด้วยเศษกระดาษพวกนี้เหรอ
Ba, ba, ba. Uh-huh.
สุดยอดนักสืบ
Kappa.
เยี่ยมเลย
Deeny boo. Ha ha. Huh? Oh. Um. Hiya. Huh?
เอาละไม่มีกระดาษแล้ว
Huh? Ah? Huh?
ดูสิซุปเปอร์ทรัคนี่คือป้ายที่เบบี้ร็อกกี้ใช้ดึงตอนที่บิน แต่ตอนนี้เขาอยู่ไหน
Oh, Malemaya. Hiya. Whoa.
นั่นอะไร
Deeny boo. Whoa. Whoa. Oh.
ดูสิซุปเปอร์ทรัคนั่นมันเบบี้ร็อกกี้
Ha ha. Super truck. Yeah.
เบบี้ร็อกกี้นายมาอยู่ในถังขยะนี้ได้ยังไง
Imara pia paka pi.
นายตกใส่ถังขยะตอนที่ชนเข้ากับป้าย เราต้องเอามันออกมาจากเสาไฟนะซุปเปอร์ทรัคนายจัดการได้ไหม
Super truck. Huh? Huh.
มันสูงเกินไปซุปเปอร์ทรัคเราต้องการความช่วยเหลือ
Huh? Oh, yeah, mano.
เราต้องการบางสิ่งที่จะทำให้เราขึ้นไปบนนั้นและแกะป้ายออก
Uh-huh.
นายจะเลือกใช้เครื่องมืออะไรซุปเปอร์ทรัค
Huh? Ha ha. I know my babo.
ใช่เลยเอาเลยซุปเปอร์ทรัค
Pira ah.
ฮ่าฮ่าฮ่าผิดทางนะซุปเปอร์ทรัคเอานะซุปเปอร์ทรัคนายทำได้ เย้
Ha ha. Hmm.
ฮ่าฮ่าฮ่าไม่ต้องห่วงนะเบบี้ร็อกกี้ซุปเปอร์ทรัคจะช่วยนายซ่อมป้ายนี้
Aya mama ba. Inato. Aya namaya.
เอาละร็อกกี้ซุปเปอร์ทรัคอยากจะแสดงอะไรบางอย่างซึ่งสำคัญมากรอหน่อยนะคุ้มค่ากับการรอแน่นอนโอเคร็อกกี้หันไปได้แล้ว
Hmm. Ha ha.
แบบนั้นล่ะเบบี้ร็อกกี้ นี่สำหรับนายนะร็อกกี้วันนี้เป็นวันพ่อ นายต้องภูมิใจในตัวลูกชายแน่ๆทำได้ดีมากซุปเปอร์ทรัคนายทำสำเร็จฉันสงสัยว่าจะมีการผจญภัยอะไรอีกที่กำลังรอเราอยู่ในตอนต่อไป สวัสดีแครี่กำลังทำอะไรอยู่
Ah ha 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 ha.
เธอทำคุกกี้เนื่องในวันสตรีสากลงั้นเหรอ
Hmm hmm.
โอ้ไม่นะ เจอรี่เขาขโมยคุกกี้ไป
Oh,
เป็นไอเดียที่ดี Super Truck หยุดเขาได้แน่ๆ
Na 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 na.
คาร์ลเราต้องการความช่วยเหลือ
Huh? Oh, Ami.
เจอรี่ขโมยคุกกี้ที่แครี่ทำไว้สำหรับวันสตรีสากลเราต้องการให้นายไปหยุดเขาเอาไว้
Hmm? Uh-huh. Hmm. Hmm. Ah.
Tipo
Huh?
Oh, oh, no, oh.
เจอรี่กำลังมุ่งไปที่ไซต์ก่อสร้างงั้นเหรอ
Hmm. Hmm. Oh, man,
Uh-huh.
จะแปลงร่างเลยใช่ไหม
Hmm.
เป็นไอเดียที่ดีเลย
Uh-huh.
เจอรี่ระวังตัวให้ดีนะ นายไม่เก่งเท่ารถตำรวจหรอกนะ
Hey.
เขากำลังหนีไปแล้ว
Hmm. Ew.
เขาหนีไปได้แล้ว นายจะทำยังไง เยี่ยมเลย
Super
Mm-hmm. Ah, ah, oh.
Mm-mm. Huh?
Oh no. Omo.
มันกีดขวางทางจราจร นี่มันอันตรายมากเลยนะ
Huh?
เด็กๆใช้เส้นทางนี้กลับบ้าน
Huh? Huh? Huh?
ซุปเปอร์ทรัคนายควรทำอะไรสักอย่าง
Mhm. Mhm. Uh-huh. Balinda.
เอส ที สามพัน เป็นไอเดียที่ดี แต่จะแปลงร่างเป็นอะไร
Maleme, Renato.
ลำแสงพลังจิตงั้นเหรอ
Mhm.
นายจัดการของบนพื้นที่หกเรี่ยราดได้แน่นอนเลย
Mhm. Mhm.
ระวังนะเด็กๆ มีอุบัติเหตุตรงนี้ ไม่ต้องห่วง แค่มุ่งหน้ากลับบ้านไป โอเคไหม เอาละจะจัดการพวกนี้ยังไง
Renato. Hmm?
เป็นไอเดียที่ดี เอ็ดนา ซุปเปอร์ทรัค นายใส่มันลงไปที่เครื่องตักดินของเอ็ดนาได้เลย เธอรู้วิธีจัดการมันได้ดี
Ah ah.
หยุดเดี๋ยวนี้นะ เราไม่ได้ลืมนายหรอกนะ นายทำแบบนั้นทำไม
Mhm.
ทำไมนายขโมยคุกกี้ไป
Babuji. U.
นายต้องการให้ของขวัญเอ็ดนาเนื่องในวันสตรีสากลงั้นเหรอ มันเข้าท่านะ แต่นายไม่ควรขโมย นายควรจะซื้อมัน หรือทำอะไรอย่างอื่น เจอรี่จะทำอะไรเพื่อไถ่โทษได้บ้าง
Hum.
ฮ่าฮ่า นายต้องทำงานไถ่โทษนะเจอรี่
Ha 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 ha. Ha ha.
ถูกต้องซุปเปอร์ทรัคอาชญากรรมไม่ส่งผลดีเลย
Hey. Very good.
ขอให้อร่อยนะ
Ha ha ha.
บ๊ายบาย
Bye.
เอ็ดนากำลังปลูกต้นไม้อยู่ในสวน
Mhm. Mhm.
ทำได้ดีมาก เอ็ดนา เยี่ยมไปเลย
Yeah. Ah. Huh? Mhm. Mhm. Mhm.
เบนอยากจะสอนเด็กๆว่าต้นไม้เติบโตขึ้นมาได้อย่างไร แต่เด็กๆสนใจของเล่นมากกว่าการสอนของเบนน่ะสิ จะต้องมีใครบางคนเข้ามาคุมคลาสนี้ซะแล้วล่ะ
Oh. Hmm. Mm. Huh? Mm?
นี่คือความโกลาหลที่แท้จริงเลย ซุปเปอร์ทรัคต้องทำอะไรสักอย่าง
Hmm. Oh.
ตอนนี้เราเรียกร้องความสนใจของเด็กๆได้แล้ว เบนมีอะไรบางอย่างจะแสดงให้เธอดูนะ เบนอยากแสดงวิธีการปลูกต้นไม้ เขามีเมล็ดพันธุ์และกำลังจะเอาลงกระถาง เธอจะได้เห็นว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ดูนี่นะ
Ah. Oh.
โอ้ไม่ มันไม่โตขึ้นเลย เบนบอกว่าต้นไม้ไม่ได้ต้องการแค่น้ำ แต่มันยังต้องการแสงแดดอีกด้วย แต่นี่คือห้องเรียนนะ มันไม่มีแสงแดด มันมีแค่แสงไฟ
Hmm.
ฮะ นายมีไอเดียงั้นเหรอ
Ah.
นายสามารถสร้างแสงและความร้อนได้แบบดวงอาทิตย์ด้วยเครื่อง super reactor งั้นเหรอ
Mhm. Uh-huh. Uh-huh.
มันกำลัง โตขึ้นมาแล้ว เย้ ทำได้ดีมากซุปเปอร์ทรัคดอกไม้ออกดอกแล้ว นายขุดหลุมเอาไว้ก่อนแล้วใช่ไหม และพวกเราสามารถเอาดอกไม้ลงปลูกในนี้ เยี่ยมไปเลย ทำได้ดีมาก เป็นบทเรียนที่ดีมากเลย สวัสดีเด็กๆกำลังดูอะไรกัน โอ้ว้าว ต้นคริสต์มาสสวยจังเลย ทำได้ดีมากแครี่ต้นคริสต์มาสสวยมากเลย แขกในงานจะต้องชอบแน่ๆเอาละถึงเวลาแกะของขวัญแล้วซานต้ามอบของขวัญให้แก่เพนนีแล้วเธอกำลังเอามาส่งให้ตอนนี้เลยตื่นเต้นกันไหมเด็กๆสวัสดีเพนนีเธอกำลังเอาของขวัญคริสต์มาสมาส่งให้งานปาร์ตี้ของแครี่ใช่ไหม โอ้ไม่นั่นเสียงอะไรมีปัญหาใช่ไหมระวังนะเพนนีประตูท้ายเปิดออกมาแล้วโอ้ไม่ กล่องของขวัญเราจะทำไงกันดี คาวเร็วเพนนีกำลังมีปัญหาเธอต้องการความช่วยเหลือจากซุปเปอร์ทรัค
Hmm. Huh? Mm-hmm.
ดูนั่นซุปเปอร์ทรัคเพนนีอยู่ตรงนั้นไม่ต้องห่วงนะเพนนีซุปเปอร์ทรัคมาช่วยแล้วซุปเปอร์ทรัคเพนนีเอาของขวัญคริสต์มาสมาจากซานต้ามาส่งให้งานเลี้ยงของแครี่แต่มันหล่นลงมาจากประตูท้ายเครื่องบินใช่แล้วมันแย่มากเลย
Huh? Hmm? Oh.
แขกในงานกำลังคาดหวังจะได้รับของขวัญนายจะต้องตามหาของขวัญและเอากลับไปส่งให้ทันเวลาสำหรับงานปาร์ตี้เอาเลยซุปเปอร์ทรัคแปลงร่าง
Mina. Ah. Ha ha. Hey hey hey. Huh. Mm-hmm.
เร็วเข้าซุปเปอร์ทรัคงานปาร์ตี้กำลังจะเริ่มแล้ว
Aha. Mm-hmm. Mm-hmm.
นายแน่ใจนะว่าเป็นความคิดที่ดีที่แปลงร่างเป็นรถดำน่ะ
Huh? Oh. Hey hey hey. Maleme, Renato.
ทนายว่างั้นนะ
Mm-hmm.
ฉันคิดว่าเป็นรถแข่งน่าจะดีกว่านะ
Ha ha. Mm-hmm. Oh, Yamo.
มีของขวัญตรงนี้ไหม
Mm-hmm. Huh?
โอ้นั่นไง
Oh.
ข้างหลังนาย
Hey hey hey.
เร็วเข้าซุปเปอร์ทรัคเอากล่องมาใส่ท้ายรถแล้วรีบไป
Mm-hmm. Mm-hmm. Ho ho. Mm-hmm.
เราต้องตามหากล่องอื่นๆกันอีก
Mm-hmm. Mm-hmm.
Huh. Huh. Hey hey. Uh-huh. Huh.
เย้
Hmm. Ha ha.
เหลืออีกแค่กล่องเดียวเท่านั้นซุปเปอร์ทรัคไปหาใน
Mm-hmm.
park กันเถอะ
Mm-hmm. Aha. Yeah.
นายเห็นกล่องสุดท้ายไหมซุปเปอร์ทรัค
Huh. Oh no.
แน่ใจนะว่ามองไม่เห็น
Um. Um.
ดูข้างหลังสิ
Oh. Huh? Hey hey hey.
มันอยู่บนกิ่งไม้
Aha.
แต่จะเอาลงมายังไงล่ะซุปเปอร์ทรัค
Mm-hmm. Huh? Aha.
ไม่น่าจะได้ผลนะซุปเปอร์ทรัค
Uh-huh. Huh. Huh. Huh.
ไม่
Huh. Um.
มันไม่ได้ผล
Huh.
นายต้องใช้เอส
Huh.
ที สามพัน
Mm-hmm.
เป็นไอเดียที่ดีซุปเปอร์ทรัค
Mm-hmm. Hey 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 hey.
ซุปเปอร์ทรัคเลิกเล่นได้แล้ว
Ha ha ha. Hey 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 hey. Ha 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 ha.
งาน ปาร์ตี้กำลังจะเริ่มแล้ว เอากล่องของขวัญลงมาแล้วรีบไปกันเถอะ
Ha. Mm-hmm. Mm-hmm.
ทำได้ดีมาก
Oh no. Hey hey. Hey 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 hey.
รีบไปที่งานปาร์ตี้ของแครี่กันเถอะ
Aha. Ha ha.
ไม่ต้องห่วงนะแครี่ซุปเปอร์ทรัคจะมาถึงในไม่ช้า โฮโฮโฮซุปเปอร์ทรัคมาพร้อมกับของขวัญแล้ว ขอให้เป็นปีที่ดีนะ
Hmm. Hmm.
ทุกคนได้รับของขวัญกันหมดเลย
Hey hey hey. Ho ho.
สุขสันต์วันคริสต์มาสนะทุกคน
Mm-hmm.
ดูเหมือนเราจะมีเหล่าฮีโร่มาช่วยทำภารกิจแล้วนะ
Hmm. Hmm. Kappa. Na. Hmm. Wow.
รับได้ดีมากเลยซุปเปอร์ทรัค
Hmm.
มีสัญญาณเรียกกลับไปที่ฐาน
Uh-huh.
ขอบคุณนะวอเตอร์ แบฟกำลังช่วยเบนเก็บกองฟาง จากนั้นเด็กๆเล่นเกมกระโดดกบ ซึ่งทำให้พื้นเละเป็นโคลน ตอนนี้เธอเลยทำงานต่อไม่ได้ แต่เธอก็ไม่อยากทำให้เบนเสียใจ
Mm.
โอ้ไม่นะ รถของเธอยางแบน และเธอทำงานต่อไม่ได้
Ha.
Ha ha. Ha ha. Huh. Mm-hmm. Wahaha. Mm. Go. Ha shi ba
Oh.
Oh.
ใช่แล้ว
Oh.
เราจำเป็นต้องซ่อมถนนก่อน เด็กๆพอกันได้แล้วดูสิสกปรกไปหมดเลย
Uh-huh. Mm-hmm. Ah, ha shi.
เธอมาขัดจังหวะรถที่กำลังทำงานไม่ได้นะดูสิแบฟเสียใจมากแค่ไหน
Ah, Yamanama.
แต่ก็นะเด็กก็คือเด็ก
Uh-huh. Mm-hmm. Baby boo.
รถบดถนนไอน้ำ
Nababa, Ali bebe.
นายจะเอามาทำอะไรซุปเปอร์ทรัค อ๋อเข้าใจละนายจะเอามาปรับพื้นเพื่อที่แบฟจะได้ขับรถได้อีกครั้ง เป็นไอเดียที่ดีนะเด็กๆพวกเธอควรเข้าไปช่วยนะ
Uh-huh.
ทำได้ดีมากซุปเปอร์ทรัคตอน
Ha ha.
นี้เราเข้าไปในโรงนาได้อีกครั้งแล้ว
Oh, my mama.
Ah.
Mm-hmm. Aya namaya. Huh?
ว้าวซุปเปอร์ทรัคแข็งแรงมากๆ
Hey, hey.
ทำได้ดีมากทุกคน
Ha ha. Ha ha ha. Namaya nama. Ha, yamanama.
แต่แบฟทำงานต่อไม่ได้นะถ้าไม่มีล้อ เป็นเรื่องที่ดีที่เธอจะขอโทษแบฟนะ
Mm-hmm. Aya namaya. Huh. Uh-huh. Ha ha.
เอสที สามพันงั้นเหรอ
Uh-huh. Mm-hmm. Aya mama yawa. Ha ha. Hey hey.
เลเซอร์เหรอ
Uh-huh.
เยี่ยมเลย
Hey hey.
ซ่อมเสร็จแล้ว ทำได้ดีมาก ใช่แล้ว ฉันไม่คิดเลยว่าไดโนเสาร์จะทำมาจากกองฟาง ฮ่าฮ่าวันนี้เยี่ยมมากเลยนะ